วันนี้ค่ะจะมาชวนทุกคนนะคะใช้ ChatGPT ในการทำคอนเทนต์กันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายอาจารย์ต้องทำคอนเทนต์ผ่านวิดีโอนะคะ ต้องทำสคริปต์วิดีโอ หรือคุณจะเป็นสายที่ทำรีวิวเป็น content creator นะคะ ChatGPT ช่วยได้อย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้อาจารย์จะชวนไปดูนะคะว่า Content Creation ด้วย ChatGPT ต้องทำกันยังไงค่ะนะฉีกวงจากการวิจัยไปสักนิดนึงแล้วเรามาดูนะคะว่าถ้าต้องรีวิวผลิตภัณฑ์สักอันหนึ่งอะค่ะเราจะใช้ prompt ยังไง เราจะทำยังไงดี ถึงจะได้สคริปต์ดีๆมาสักหนึ่งอันค่ะ พร้อมพิเศษสุดเลย อาจารย์เนมีคลิปวิดีโอ ซึ่งอาจารย์เนรีวิวของที่ใช้แบบเป็นส่วนตัวของสุดรักสุดห่วงเลยค่ะนะมาลองดูค่ะของไหนที่ช่วยทำให้อาจารย์เนสบายตัวสบายใจขึ้นกันบ้าง โอเคอาจารย์ได้โชว์หน้าจอ ChatGPT แล้วนะคะ ทุกคนคงเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คอร์สนี้อาจารย์ได้ไปสอนมานะคะเรื่อง Content Creation ก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะ ช่วยทำให้เราได้คำตอบเรื่องนี้ ไม่ว่าเราจะสร้างแบรนด์ยังไงก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใส่ prompt กันยังไงนะคะ อาจารย์เนขอ prompt แบบนี้เลยค่ะนะคะ ถ้าใช้ prompt part ถ้าใครเคยติดตามอาจารย์เนเรื่อง 4 ท่อนในการเขียนนะคะ อาจารย์นี้ก็จะบอกเลยค่ะ persona part ก็คือคุณเป็น copywriter ระดับโลกนะคะ นี่อาจารย์นี้เขียนง่ายๆเลย แล้วอาจารย์นี้อยากทำคลิปรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Logitech Ergonomics Mouse นะคะ ขอให้เขียนสคริปต์สำหรับทำคลิปวิดีโอยาว 10 นาทีค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่ทุกคนไม่ควรพลาดค่ะ ควรจะใส่แบรนด์รู้หรือใส่จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์นี้ก๊อปมาแล้วค่ะนะซึ่งเราอาจจะไปก๊อปมาจากproduct description หรืออะไรก็ตามค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เมาส์เนี้ยเป็นเมาส์ที่อาจารย์เนชอบมากๆ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำคอมพิวเตอร์เยอะมากค่ะ แล้วเกิดปัญหาทางกายภาพของตัวเองค่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ ergonomics ค่ะ ถ้าพวกเราชอบกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เนจะมารีวิวให้เพิ่มเติมอีก แต่วันนี้ให้ดู prompt ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะนะเขียนง่ายๆเลยคุณเป็น copywriter ระดับโลกนะคะ อยากทำคลิปรีวิวนะแล้วก็ให้เขียนสคริปต์แล้วก็ใส่ผลิตภัณฑ์เข้าไปค่ะ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ใส่เข้าไปจัดให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ คลิก enter แค่นี้เองนะคะด้วย ChatGPT 4o ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอที่ออกมาค่ะ เห็นไหมคะนะเดี๋ยวอาจารย์นี้จะเอาไปทำเป็นคลิปให้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนตรงนี้เป๊ะๆเนาะแต่ก็อย่างน้อยเราได้ไอเดียตั้งต้นค่ะ ว่าเราจะพูดยังไงนะ แล้วก็ทำให้เห็นนะคะว่าเราแบบมีรายละเอียดทั้งหมดครบโดยที่ไม่ต้องคิดเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำออกมาเป็นวิดีโอแล้วเป็นยังไงได้บ้างนะ
ชีวิตที่อยู่กับหน้าจอต้องคลิกเมาส์ทุกวันทุกวันแบบนี้ บางครั้งก็เกิดอาการปวดข้อมือนิ้วล็อกสารพัดทีเดียวเลยค่ะ คุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพของข้อมืออยู่ใช่ไหม วันนี้เนี่ยจะแนะนำนะคะ ให้เลิกการใช้เมาส์แบบเดิมๆ แล้วหันมาลองใช้ Logitech MX Vertical Mouse ค่ะ เมาส์แนวตั้งเพื่อสุขภาพ ที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราให้ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง เริ่มต้นที่การออกแบบก่อนค่ะ MX Vertical Mouse มีองศาการเอียงถึง 57 องศาทำให้ข้อมือเราสบายขึ้น พร้อมกับที่พักนิ้วหัวแม่มือ กับ texture ที่ค่อนข้างนุ่มนวลสบายทำให้สบายมืออยู่หน้าคอมได้ตลอดทั้งวัน รวมถึงการต่อคอมพิวเตอร์แบบบลูทูธซึ่งสามารถเลือกได้ถึง 3 ช่องทีเดียวเลยค่ะ MX Vertical ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงหลักสรีรศาสตร์ ผ่านการทดสอบและรับรองมาแล้วทางกายภาพ ว่าลดการทำงานของกล้ามเนื้อได้ถึง 10% ลดการเคลื่อนไหวของมือได้ถึง 4 เท่า ด้วยความแม่นยำระดับ 4,000 dpi ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานสายไหน สายอาจารย์นักวิชาการแบบนี้ที่ต้องพิมพ์หน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งวิจัยทั้งเขียนตำรางานเอกสาร หรือคุณจะเป็นขาย content creator สายไหนก็ตามค่ะ คุณสามารถมีสุขภาพดีขึ้นได้ ถ้าแค่เราเลือกสิ่งที่ดีมาใช้ในชีวิตเราค่ะเนี่ยอยากแนะนำตัวนี้นะคะ หลายคนถามนี้มาเยอะเลยนะคะ เพราะเมื่อก่อนมีอาการปวดข้อมือเดี๋ยวนี้หาย เพราะว่าแค่เปลี่ยนท่าทางเท่านั้นเอง แพงหน่อยแต่ดีมากนะคะสำหรับคนที่คลิกลิงก์จาก YouTube นะคะ บอกเลยพิเศษมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ มี coin cashback จาก Shopee ให้มากถึง 1,000 บาทค่ะ ลดถึง 25% มากถึง 1,000 บาทนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยคลิกได้เลยค่ะ